รอก่อนวันครูศิลป์นะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ คือ พูดตรงๆว่า เช้ามากเช้าสุดๆไปเลย ตอนนี้อาจารย์ก็จะไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะ คือจริงๆอ่ะ มันจะมีถ่ายเยอะกว่านี้เว้ยแต่ นี่ถ่ายไม่ทันมาเริ่มแล้วพิธีกรสาวสวยท่านหนึ่งนะคะกับน้องขนมนะคะ น้องขนมปีสองนะจ้าคุณแม่ นี่ก็จะเป็นผ่านไหว้ครูนะคะ ก็ปี1ปี2ปี3ปี4นะคะ4ปีคือต้องทำนะจ๊ะเพราะมันคืองานไหว้ครูนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นผ่านทั้งหมดนะคะ อ่ะหลวงพ่อมาแล้ว แล้วก็หลังจากหลวงพ่อ พิธีสงฆ์เสร็จนะคะก็จะเป็นการ ยกผ่านไหว้ครูนะคะ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ หลังจากถูกผ่านเสร็จก็จะเป็นผูกข้อไม้ข้อมืออันนี้เสร็จพี่นะจ๊ะรักกันเดทตีกันตายเกือบตายนะคะ แล้วก็ถัดมา อันนี้จะเข้าสู่พิธีการครอบครูนะคะ วันนี้เป็นหมุน feel อะไรเข้าฐานลูกเสืออะไรอย่างงี้เนาะ สนุกสนุกเลยใจจอยนะคะครูกับอาจารย์ก็นานมา นี่ได้เป็นรูปเรือมานะคะให้ถ่ายนะคะ คือทำไมแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปนะคะ นี่คนนี้อาจารย์พ่อของเรานะคะ อาจารย์วรรณอาสุวรรณ ปีนี้ไม่อ่านนามสกุลผิดแล้วเด้องานนี้นะ ไม่ผิดแล้วนะคะ ก็ฝอยฝอยไปเรื่อย ไม่เจอกันนานฝอยไปเรื่อยไม่ค่อยได้เจอ ไอ้ตอนเย็น เธอตอนเย็นก็จะมีแค่กินข้าวแล้วก็เป็นการแสดงกรุบกริบจิมเมกแล้วก็เป็นงานศิลป์พีระศรีรำลึกนะจ๊ะ และนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้จ้ะ